านฟังครับว่าเคยชกกับบัวขาวโดนหมัดชุดของบัวขาวครับยังไงครับ พยายามต่อยหมัดขึ้นมาเจอหมัดของบัวขาวหมัดขวาบัวขาวเบียดเบียดพยายามต่อยขึ้นมาครับ โยนเข่าไปครับบัวขาวมาซ้ายขวางบัวขาวครับเขาก็สู้นะครับเจอก้านคอครับ แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆครับจะปะทะลูกเศรษฐีชาวจีนนะครับชกกันในศึก World Combat League ดับเบิลยู ซี แอล ครับณประเทศจีนครับวันที่ปะทะกันก็ สามสิบ ธันวาปี ห้าเจ็ด ครับหรือคศสองพันสิบสี่นะครับ นักชกจีนรายนี้ครับก็ได้เป็นทายาทลูกเศรษฐีนะครับ แล้วก็จัดศึกครั้งนี้ขึ้นมาครับ เท่ากับว่าจัดเองจ่ายเองครับแล้วก็เจ็บเองครับ มาดูว่าบัวขาวก็สบายๆนะครับ เหมือนเป็นการซ้อมเล่นเชิงกับลูกศิษย์ครับ ขยับเข้าหาบัวขาว เบียดเข้าไปครับ ซึ่งไฟนี้ครับจัดขึ้นมานะครับแต่ว่าไม่ได้รับการโปรโมทอะไรมากนะครับพยายามจะเล่นจระเข้ฟาดหางครับมาทุกซ้ายของบัวขาวครับ ชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งสามยกครับ ขยับขยับเข้าหา ชกจีนนะครับ เบียดเข้าไปครับ ก็ถือว่าเป็นการซื้อประสบการณ์ครับของนักชกจีนรายนี้นะครับตังมันเหลือครับ สับขาบัวขาวเบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับ อย่างไงครับ ก็เหมือนต่อยกำแพงนะครับทำอะไรก็ไม่มีสะเทือนครับ ในขณะนั้นบัวขาวก็วัยสามสิบสองปีครับ สามสิบสองปีของบัวขาวก็ถือว่าแกร่งสุดขีดครับเตะก้านคอหลุดไปครับ เหมือนพยายามเตะให้ไม่โดนครับ เบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับ พยายามใช้หมัดครับนักชกจีน บัวขาวเบียดเข้าหาครับ อย่างไงครับ ขยับขยับ กระโดดเข่าลอยครับ ก็ชกไปยิ้มไปนะครับ ส่วนอีกฝ่ายก็พยายามสุดขีดครับ เบียดเบียดเข้าไปครับกระแทกยับมาครับแล้วดันออกไปครับนักชกจีน นักชกจีนรายนี้ก็ไม่ได้เปิดเผยชื่อแท้แต่อย่างใดครับ เบียดเบียดข้างซ้ายหน้าบัวขาวครับ ขยับเข้าหา ก็เหมือนเด็กกับผู้ใหญ่นะครับอย่างว่าคนเป็นมวยกับไม่เป็นมวยนะครับ อันนี้มวยเบอร์ต้นๆของโลกครับ พยายามต่อยหมัดครับนักชกจีน เจอหมัดซ้ายขวางบัวขาวครับ อย่างไงครับแทงซ้ายครับบัวขาวหมัดขวาสวนมาครับ ดันออกไปครับนักชกจีน พยายามเล่นจระเข้ฟาดหางครับบัวขาว ก็ขึ้นมาโชว์นะครับ ก็ธรรมดาครับตังมันเหลือนะครับ ถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ซื้อประสบการณ์ครับจะได้ไว้เล่าให้รุ่นลูกรุ่นหลานฟังครับว่าเคยชกกับบัวขาวโดนหมัดชุดของบัวขาวครับยังไงครับ พยายามต่อยหมัดขึ้นมาเจอหมัดของบัวขาวหมัดขวาบัวขาว ก็ต่อยสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบียดเบียดพยายามต่อยขึ้นมาครับนักชกจีนครับหมัดซ้ายขวาครับ เบียดเบียดเข้าหาหมัดขวาครับของนักชกจีนครับหมัดซ้ายขวาครับ บัวขาวก็ชกไปยิ้มไปนะครับ พยายามดันออกไปครับ ขยับขยับ ทำอะไรก็ไม่มีสะเทือนนะครับ บัวขาวก็ล็อกแขนไว้ครับ ขยับเข้าหาบัวขาว ส่วนเรื่องค่าตัวครับก็เป็นนักชกจีนรายนี้นะครับ เป็นคนจ่ายให้กับบัวขาวครับอยู่ประมาณราวๆหกหลักครับ เท่ากับว่าจัดเองจ่ายเองชกเองเจ็บเองนะครับนักเลงพอครับก็หมดยกแรกครับ ยกนี้ก็สบายๆนะครับ แต่เรามาดูกันต่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับเกิดการผิดคิวนะครับพยายามต่อยหมัดมาครับ เบียดเบียดเข้าไปครับ ก็ไม่มีสะเทือนครับจะทำอะไรก็ทำครับนักชกจีน พยายามดันเข้าเชือกครับ บัวขาวก็ยิ้มนะครับ ขยับขยับเข้าไปครับ วัยสามสิบต้นๆของบัวขาวครับถือว่าอยู่ในจุดที่ร่างกายสดมากๆครับ พยายามเตะก้านคอครับบัวขาว ลูกนี้เตะสวนหมัดนะครับแต่ก็เตะแย่ๆธรรมดาครับ ในปีนั้นเองครับบัวขาวก็กวาดไปสองแชมป์โลกครับพยายามเตะก้านคอใกล้ๆครับ มี ดับเบิลยู บี ซี หนึ่ง ดับเบิลยู เอ็ม ซี หนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ชิงแชมป์ เค วัน ครับ มาซ้ายทิ่มเข้าไปครับบัวขาว เบียดเบียดเข้าหา ดันออกไปครับ พยายามต่อยหมัดบัวขาวจะเล่นจระเข้ฟาดหางครับ โยนเข่าไปครับบัวขาวมาซ้ายขวางบัวขาวครับล่วงลงไปครับนักชกจีน กรรมการต้องนับแปดนะครับ เจอหมัดซ้ายขวาหมัดนี้ครับ ก็ต่อยสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็อย่างว่าครับชกสบายได้ตังค์นะครับใครจะไม่ชกครับ เบียดเข้าหาครับ นักชกจีนก็ยังสู้ครับถือว่าหัวจิตหัวใจเขาก็สู้นะครับเจอก้านคอครับจังหวะนี้ครับหล่นลงไปครับนักชกจีน อย่างไงครับ เบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับก็ยังสู้อยู่ครับกรรมการยังไม่นับนะครับ บัวขาวลากมาเสียบทีนึงครับ ซ้ายขวางบัวขาวและเข่าครับ ก็ไม่ทำนะครับเจอหมัดฮุกซ้ายหมัดนี้ครับบวกของบัวขาวครับ ล่วงลงไปครับสวิงฮุกซ้ายครับหลับทันทีทันใดนะครับจังหวะบวกครับสวิงไปตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้กะต่อยแรงอะไรครับแต่หมัดอย่างนี้ครับน็อกคู่ชกมานักต่อนักแล้วนะครับบัวขาวครับ เรามาชมจังหวะภาพช้า จังหวะนี้ครับโดนหมัดซ้ายขวางบัวขาวนะครับ หล่นลงไปให้กรรมการนับแปดครับ และหลังจากนั้นครับ ลูกนี้ครับก้านคอเตะก้านคอใกล้ๆนะครับ เอียงตัวไปทางซ้ายนิดนึงครับแล้วก็หวดใกล้ๆครับแบบไม่ต้องง้างนะครับ หลังจากนั้นครับหมัดฮุกซ้ายหมัดบวกหมัดนี้ครับ ก็ล่วงลงไปครับ สวิงไม่เต็มแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอย่างว่าสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบัวขาวในขณะนั้นนะครับคนธรรมดาโดนก็ไม่เหลือเป็นบัวขาวที่ชนะไปครับ ไฟนี้ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ และนี่คือภาพที่สวยงามครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ